สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จาก YouTube มาคุยกันครับ เป็นวิดีโอชื่อ Spare Me 10 Minutes and I'll Save You 15 Years of Your Life ของคุณแดนมาร์เทลนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยผ่านตาอยู่เหมือนกัน
ครับ เขาเสนอแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่ากฎ 300%เขาบอกว่ากลั่นมาจากประสบการณ์ตั้งแต่ 15 ปีของเขาเลยนะ
โห 15 ปีสรุปมาเป็นกฎเดียว น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันคืออะไรเหรอคะ กฎ 300%เนี่ย
ครับ เขาบอกว่ามันเป็นกรอบความคิดที่ช่วยเร่งความสำเร็จได้เลย
อืม ก็คือมี 3 ส่วนหลักๆ ที่ต้องทำให้ได้เต็ม 100%ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ร้อยแรกคือ ความชัดเจน
clarity
ความชัดเจนในเป้าหมาย
ร้อยที่ 2 ความเชื่อ belief คือต้องเชื่อมั่นแบบสุด
แล้วก็ร้อยสุดท้ายก็คือต้องทำตลอดเวลา 100% of the time
ๆ ทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ
เขาบอกว่าพอ 3 อย่างนี้มันเต็มร้อยหมด มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า แรงผลักดันหรือโมเมนตัมขึ้นมา ฟังดูส่งพลังเหมือนกันนะครับ งั้นเราลองมาเจาะดูทีละส่วนกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ได้จริงไหม
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ 100%แรกความชัดเจนก่อนเลยไหมคะ
ดีครับ เรื่องความชัดเจนเนี่ย คุณแดนเขาเน้นมากเลยนะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่จริง ๆ แล้ว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ จัง
อืม จริงค่ะ เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ไม่รู้จะไปไหน
ๆ ใช่ครับ เขาให้ตัวอย่างแบบอย่างอีลอน มัสก์ที่แบบชัดเจนมากเรื่องดาวอังคาร หรือแกรี่ลีที่ประกาศเลยว่าจะซื้อทีมนิวยอร์กเจ็ตส์
โห พอเป้ามันชัดระดับนั้น มันรู้สึกจับต้องได้จริง ๆ นะคะ
มันมีพลังเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วความชัดเจนแบบนี้มันไม่ใช่แค่บอกทางให้ตัวเองนะ แต่มันเหมือนดึงดูดโอกาส ดึงดูดคนที่อยากช่วยเข้ามาหาเราด้วย
แล้วเขามีวิธีแนะนำไหมครับว่าจะสร้างความชัดเจนแบบนั้นได้ยังไง
มีค่ะ เขาก็บอกว่าอย่างแรกเลยต้องกล้าฝันให้ใหญ่ ๆ หน่อย แล้วก็ลองไปสัมผัสประสบการณ์ที่เราฝันดูบ้าง
อ๋อ เช่นแบบอยากได้รถหรูก็ลองไปขับดู อยากได้บ้านแบบไหนก็ลองไปดูของจริง
เขาบอกว่าต้องเขียนเป้าหมายออกมา เขียนให้ชัดเจนเลย แล้วก็ทำพวก Vision Board สร้างภาพในใจไว้ด้วย
การเขียนนี่เหมือนเคยได้ยินงานวิจัยมาเหมือนกันนะว่าคนที่เขียนเป้าหมายมีโอกาสสำเร็จมากกว่าจริง
ใช่เลยค่ะ มีงานวิจัยรองรับเยอะเลย
ๆ แต่แค่เขียนครั้งเดียวมันพอเหรอครับ หรือต้องทำยังไงให้มันทรงพลังขึ้นมาจริง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือการเขียนน่ะมันเหมือนสั่งให้สมองเริ่มจำ เริ่มมองหาทางแล้วแหละ แต่พลังจริง ๆ มันจะมาจากการที่เราทบทวนมันบ่อยๆ
ๆ ทบทวนบ่อย
ค่ะ เหมือนที่คุณแดนเขาทำเขาบอกว่าเขาเปิดดูเป้าหมายในมือถือวันละ 3-4 ครั้งเลยนะ
ๆ โอ้โห บ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนตอกย้ำความชัดเจนลงไปในจิตใต้สำนึกเราเรื่อยๆ ไม่ให้เราหลุดโฟกัสไปง่าย
เข้าใจแล้วครับ แต่แน่นอนชัดเจนอย่างเดียวคงไม่พอต้องมีส่วนที่ 2 ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ต้องมี100%ความเชื่อหรือ belief
น่าจะท้าทายสำหรับหลาย ๆ คนเลยนะ เพราะเรามักจะมีแบบความเชื่อที่มันจำกัดตัวเองอยู่เยอะเหมือนกัน
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น คิดว่าเราไม่เก่งพอหรอก ไม่มีเส้นสาย ต้องรอให้มีเงินก่อนค่อยเริ่ม อะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ มันเหมือนโซ่ที่ล่ามเราไว้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ พวก limiting beliefs เนี่ย ตัวร้ายกาจที่สุดเลย มันเป็นอุปสรรคที่อยู่ข้างในใจเราเอง
ครับ
เขาเน้นเลยนะคะว่า ความคิดลบๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับโลก หรือคนอื่น มันจะคอยกัดกินพลังใจเราทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไร
แล้วเราจะสร้างความเชื่อที่มันแข็งแกร่งมาก ๆ ได้ยังไงครับ แบบเชื่อว่า เฮ้ย เราทำได้แน่ ๆ มันเป็นไปได้สำหรับเรา
เขาบอกว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ เหมือนที่คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์เคยบอกไว้ ถ้าเราเห็นภาพในใจ เราพูดมันออกมา เราก็จะทำมันได้จริง
อือหือ
เพราะทุกอย่างที่มันยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ มันก็เริ่มจากความคิด ความเชื่อของใครสักคนก่อนเสมอละค่ะ
ฟังดูมีพลังนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันนำมาทำอยู่ดี มีวิธีที่มันจับต้องได้มากขึ้นไหมครับ ในการสร้างความเชื่อเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่เราเจออุปสรรคหรือว่าล้มเหลว
มีค่ะ มีค่ะ นอกจากเรื่องปรับทัศนคติให้เป็นบวกแล้วนะคะ การเลือกเสพข้อมูลก็สำคัญ เลือกคบคนรอบข้างด้วย คนที่คิดบวก คนที่สนับสนุนเรา
อ่าฮะ เลือกสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าสร้างรายการความสำเร็จหรือ achievement list ของตัวเองขึ้นมา
Achievement list
ค่ะ คือจดไว้เลยว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ตาม พอเวลาเรารู้สึกท้อหรือหมดศรัทธาในตัวเอง ให้กลับไปเปิดอ่าน list นี้
เพื่อเตือนตัวเองว่า เฮ้ย เราก็เคยทำเรื่องเจ๋งๆ ได้นี่นา
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้ความเชื่อของเราโดยตรงเลยค่ะ
เออ อันนี้น่าสนใจมาก เป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริงเลยครับ พอเรามีความชัดเจน มีความเชื่อแล้ว ก็มาถึงส่วนสุดท้าย
100%ตลอดเวลา
ใช่ครับ คือต้องทำต่อเนื่อง ห้ามหยุดเพื่อสร้างและรักษาโมเมนตัมเอาไว้
ค่ะ โมเมนตัมสำคัญมาก เขาเปรียบเหมือนการเข็นก้อนหินใหญ่อะค่ะ ตอนแรกออกแรงเยอะหน่อย แต่พอล้อมันเริ่มหมุนแล้ว ทีเนี้ยมันจะไปต่อได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
แล้วจะรักษามันไว้ยังไงครับ ให้มันหมุนต่อไปเรื่อยๆ
ต้องอาศัยสิ่งที่เขาเรียกว่าการออกแบบสภาพแวดล้อมค่ะ
ออกแบบสภาพแวดล้อม
ใช่ค่ะ คือจัดพื้นที่ทำงาน จัดตารางเวลาให้มันเอื้อต่อการลงมือทำ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการจัดการพลังงานของตัวเอง
จัดการพลังงาน หมายถึงเรื่องกิน เรื่องนอน ออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดเลย เพราะคนที่มีพลังงานสูงๆ ก็ย่อมมีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ต่อเนื่องกว่าอยู่แล้วจริงไหมคะ
จริงครับ ฟังดูแล้วทั้ง 3 ส่วนนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ แยกกันไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ
ความชัดเจนนำทาง ความเชื่อให้พลัง แล้วก็ความสม่ำเสมอสร้างแรงส่ง ถ้าขาดไปสักอัน วงจร 300%ก็ไม่น่าจะสมบูรณ์เนาะ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นระบบที่ต้องไปด้วยกันทั้งหมด ความชัดเจนที่ไม่มีความเชื่อ ก็เหมือนฝันกลางวันไปเรื่อยๆ ความเชื่อที่ไม่มีการลงมือทำสม่ำเสมอ มันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาจริงๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการทำทั้ง 3 อย่างให้ได้100%นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญตามแนวคิดของคุณแดนมาเทล
ครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกหลักการ 300%จากวิดีโอของคุณแดนมาเทลกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายๆของการคุยกันวันนี้แล้ว
ค่ะ แต่ก่อนจะจากกันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือในโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การที่เราจะยึดมั่นในความชัดเจน 100%กับความเชื่อ 100%แบบเป๊ะๆตลอดเวลา มันอาจจะดูเหมือนดาบสองคมได้เหมือนกันนะคะ
อืม น่าคิดครับ หมายถึงว่าอาจจะทำให้เราไม่ยืดหยุ่นพอหรือเปล่า
ประมาณนั้นค่ะ เราจะสร้างสมดุลยังไงดีระหว่างความมุ่งมั่นแบบแน่วแน่สุดๆ กับความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ได้เหรอคะ
โห เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ ทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อได้ดีเลย ก็อยากจะถือโอกาสนี้ชวนลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับว่า ฟังแล้วได้มุมมองหรือมีข้อคิดอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้าง หรือมีความเห็นยังไงกับคำถามที่เราทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้
ใช่เลยค่ะ อยากฟังความคิดเห็นมากๆเลยค่ะ
ครับ และแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ที่เราตั้งใจคัดสรรมาเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Brief and Better ของเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ เราตั้งใจนำเสนอข้อมูลความรู้ที่มันกระชับเข้าใจง่าย แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริง เพราะเราก็อยากเห็นคนไทยทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ